สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มาต่อกันอีก EP 2จ้ะในป่านี่เนาะจ้ะเนาะ เห็นบ่พี่ว่า เห็นบ่ บ่เห็นบ่ เจอแล้ว แล้วเราเก็บตรงนี้เราก็จะกลับ งวไปหมอง โอ้ยดอกงามคัก นี่จ้ะแต่ว่ามันส่งดอกน้อยๆน่ะนะ นะ นี่จ้ะ ดอกงาม แต่ว่ามันเป็นอันนี้เชื้อราจ้ะ นะ จ้ะเป็นเชื้อราพี่น้อง บ่เอาจ้ะ จ้ะไป เก็บตรงนี้ก็จะไปต่อจ้ะ พอแล้วจ้ะ เนี่ยข้างล่างนี่ ตรงนี้ก็หลายคัก เบิ่งนะ นี่ค่ะ นะ นะ แล้วติจะเอาไว้ให้พี่ว่าเพิ่นมาเก็บตรงนี้จ้ะ เนี่ย เห็นปะ แล้วติจะไปเก็บข้างหน้าจ้ะ ข้างหน้าก็หลาย เห็ดดำก็มีจ้ะ ป๊าด เนี่ย นี่จ้ะเห็ดหนังไก่ เห็ดเหลืองน้ำจ้ะ นี่ค่ะมาต่อกัน EP 2เนี่ยจ้ะเด้อของมื้อนี้จ้ะ นี่ เดี๋ยวทำความสะอาดบ้านป้าก้อยจ้ะเห็ดดำเฮาก็มีจ้ะแต่ว่าเอา เห็ดเหลืองก่อน พูนน่ะเป็นแพร่อยู่พี่น้องป๊าดข้างล่างพุ่นนะคะ เก็บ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  แต่ว่าดอกบ่ค่อยงามแล้วดอกเละ จ้ะ นี่จ้ะ เก็บเลยเก็บเลย โอ้เละค่ะ ย่างมากกับบ่ย่านจ้ะแต่ถ้ามาคนเดียวก็บ่กล้ามา เพราะมันเข้ามาลึกหน่อยนึง จ้ะ เป็นช่อเลยเหลืองอลามเลยจ้ะพุ่นน่ะ หลายครั้งเนาะ โอ้เละไปแล้วค่ะพี่น้อง ไปทางเขาแล้วจ้ะ บ่ได้ บ่ได้บ่ได้บ่ได้เละ เลือกเอาจ้ะ เละก็บ่เอาค่ะมันหนักเฮา แต่ว่าเละถ้ามันได้น้ำบ่เละแบบมันบ่ยุ่ยนะตีก็เอาจ้ะ แต่ว่าถ้ามันยุ่ยเฮาก็บ่เอา เห็นบ่พี่ว่า พี่ว่า เห็นไหมคะ ได้น้ำหลายแล้วจ้ะ เสียดายอยู่เนาะจ้ะเนาะ แต่เราก็สิเอาไปบ่หมดจ้ะ เก็บเห็ดเงียบไผเงียบมัน เอาวันนี้ทำไมพี่วางเงียบผิดปกติ เสีย โอ้ย ได้เด้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวตียางเบิ่งก่อนจ้ะ มันอยากเละจังหน่อยแหม จังใดเนาะนี่ อยากได้อยู่จ้ะ แต่มันก็เละแฮง เนี่ย นี่จ้ะ สิหนักเฮาเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวตียางเบิ่งก่อนจ้ะ ถ้าเกิดว่าอันนั้นพี่ก็สิมาเก็บเอา เบิ่งตรงนี้ก่อนเป็นจังใด มันอยากเละ หลายแต่ว่าเละแฮงจ้ะ นี่ นี่ก็เสียดายคือเก่าแหละจ้ะ บ่เอาก็เสียดายเนาะ นี่ พี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งหม่องอื่นนำจ้ะ มันเละแหม <laughs> เนาะจ้ะเนาะ เสียดายแต่เอาบ่ได้จ้ะ คุณเด้อ โอ้ นี่ตรงนี้บ่เละ ตรงนี้งามอยู่จ้ะ ใกล้ๆกันนี่แหละ เราก็เลือกเอาจ้ะ มันเละแฮงเราก็บ่เอาเนาะ นี่อันนี้งามเลยจ้ะ ร้านนี้เห็ดดำตีสินะ ปีกายที่มาเก็บนี่ เดี๋ยวเก็บเห็ดเหลืองก่อน ค่อยเก็บเห็ดดำต่อจ้ะ ดอกเห็ด งามแฮง เดินลงมาเรื่อยๆเด้อ เห็ดดำก็หลายหลาย ป้าก้อยยังเก็บที่เดิมเลยนะ บอกแกมานี่ เห็ดตรงนี้เยอะ เห็ดเหลือง เห็ดดำก็ใหญ่ มามามานี่ที่นี่ก็เยอะ ฮะ
ปวดทีม
ฮะเป็นหยังคือว่า
ร้านเห็ดดำกันหลาย
เห็ดดำกันหลายนั่นแหละ เบิ่งเห็ดเหลืองเนี่ยติล่ะ พี่ว่า
โอ้ย
เห็ดดำก็หล่อใจมากเลย
ว่าสิบ่เก็บเห็ดดำก็มาพ้อเห็ดดำนะคะ
เนี่ยมันจะดอกใหญ่ๆงามๆเดี๋ยวเอาเห็ดเหลืองก่อนเขามาเก็บเห็ดดำ
บ่ได้นะ เอาไปตากแห้ง แล้วก็ ฝากหมู่ หมู่ไปให้ หมู่กิน
เดี๋ยวเอาเห็ดเหลืองก่อนเด้อจ้ะเด้อเพราะว่ามันสิบ่ได้เต็งนะคะ
ดอกไม้
ดอกงามค่ะ
แม่ให้กินเด้อ
วันนี้เหยียบแตกค่ะ เห็ดดำเนี่ยแสบได้ตากแห้งแล้วเอามาเดี๋ยวเขามันยังแสบอยู่ พี่ว่าเอ้ยเห็ดเหลือง คือโผดโพดแท้เนาะ เนี่ย เห็ดเหลืองไหม หลายแห้ง อุ้ยเห็ดดำก็มีจ้ะ แม่นแม่น จ้าบ่ลืมเอาไว้นี่ละเพราะจะได้กะสิออกไปนี่แหละ จ้ะ ป้าก้อยแล้วเห็ดหยังเนาะป้าก้อย จ้ะเก็บ อันนี้ก็ สองคลิปมื้อนี้เอาสองคลิปก็พอจ้ะเดี๋ยวซ้ำนั้นกับซ้ำนั่น ปลามีซ้ำนี่ค่ะ เอาปากกายางเขาไปไกลนั่นแหละเรื่องของเรื่อง เห็ดดำ
หนักแล้วอ่ะ
เก็บเลยไม่ต้องจม ไม่ต้องจม เก็บเลย
หนักแล้วอ่ะยังไม่เต็มนะหนัก
หนักเห็ดเหลือง หนักเห็ดเหลืองสิ หนักเห็ดเหลืองสิหนูว่า
หนักเห็ดอันนี้แหละ
เห็ดเหลืองเหรอ
บ่แม่นเห็ดเหลืองแล้ว
เห็ดอีหยัง
เออหนักเห็ดเหลืองหั่นล่ะ
นั่นแหละ
เหลืองมันอมน้ำพร้อมนะ
มันอมน้ำแมน พี่ว่าเดินข้างหลังข้างล่างเลยเด้อ เยอะแยะเลย เห็ดเหลืองเนาะ
ที่เก็บเห็ดดำ
นึกว่าเก็บเห็ดดำให้กัน
โอ้เห็ดดำมันอัน บานๆใหญ่จังหน่อยนะดอกน้อย
แมน นี่จ้ะ
ไปเบิ่ง อีก มันหลายอีหลีไหม
ลาย สีเหลืองกับลาย สีเหลืองกับลายพี่วะ ปีนั้นมาเนาะเขาเจ้านี่แหละปึงปังปึงปังอยู่นี่แหละ
คุณ ปาด
อะไร
เนี่ย
ขาสวยมันบ่
เออขายาวๆ
ป้าก้อยจ้าป้าก้อย
ขายาว ดี
ตาดนี่เต็มอยู่ เห็ดดำเห็ดดำตำหน้าตำตา ค่อยจะมาเอาเห็ดเหลืองค่ะเดี๋ยวค่อยมาเอาเห็ดดำ
เขามาเอาเมื่อไหร่คะ เขามาเอาเห็ดเหลืองเมื่อไหร่คะ
ยังเกาะ
เดี๋ยวค่อยมาเอาเห็ดดำ
อ๋อ
มาเอาเมื่อใด
สิมาเอามือใด
มาอีกเมื่อใดคะ
บ่รู้แล้ว เราจะเจ้าแล้ว <laughs> เจ้าเป็นคนขับรถ
อ๋อ
ถ้าเจ้าขับรถก็มาได้ทุกมือแล้ว แต่ว่าเห็ดดำหลายแห้ง
แม่น
ดอกใหญ่เพาะ
โอ้ยขางามๆเนี่ย
อือฮะ
โอ้ยรองเท้าก็บ่เป็นใจเด้อ
มองเป็นได้คือกันมื้อนี้ไอ้ใส่บูทมาเนาะเฮาก็ได้
รองเท้าอ่ะมันไม่เป็นใจเลย
โอ้ป้าก้อยเก็บเห็ดเงียบคักเนาะ
เขาใส่สมาธิแล้ววะ
มันบ่
ใช้สมาธิทำไม
บ่คือเฮานะเนาะ <laughs> เต็มตะไคร้แล้วพี่น้องเอ้ย
แม่น
เดี๋ยวไปทำคลิปแยกขาตัดขาอีก ให้พี่น้องเบิ่งนำจ้ะ วันนี้เอา2คลิปก็พอ
ปาด
จะเป็น EP เอาเนาะจ้ะเนาะ EP 1 EP 2อย่างเงี้ย แต่เป็นวันเดียวกัน
อันนี้ โอ้ยสิตกกันเขาเหรอเด้อ
โอ้ผีข้างในผีว่างามงาม
เห็นแล้วสะอ่อนไหม
เนาะ
โอ้ยเบิดแล้วน่ะเห็นบ่
อยากจะเห็ดดำ
เห็นบ่แม่นเบิดแล้ว
แต่ว่าดอกขาหน่อยอยู่แต่ดอกใหญ่ดี ตามไปฝากพี่น้องเฮากันนะนี่บ่แม่นเด้อจ้ะไม่เก็บไปนำเด้อ แกอยู่ไหน
อยู่ทางนี้ค่ะ
ร้องแห้งๆ
เสียงบ่แห้ง
โอ้ข้างบนป้า
จะกลิ้งลงเขาอยู่แล้วเนี่ย
เขาชัน
ลงดีๆ อยู่ทางไหนเนาะเห็ดดำอ่ะ
นั่นเด็กคนไปทางเทิงปุ่นนะ
ฮะ
ไปทางเทิง
บอก นี่ไงทำคลิปเห็ดดำเห็ดดำ
เห็ดดำเห็ดดำ
ทำเป็น EP ไปเลย
อีพีเห็ดดำก็เห็ดเหลืองใช่ไหม
ใช่ วาย มันทางมันคือเป็นแนวนี้ นี่จ้ะ โอ้ย
ฮะ
เห็ดมันหลายค่ะ อยู่นอกเห็ดอะไร
เต็มตะกร้าที่สองแล้วจ้ะ ฮะ
เนี่ยข้างหลังเดี๋ยวให้ทุกคนให้ จ้า
วันนี้พี่วาแกเงียบผิดปกติยังบอก แกอยากทำคลิปออกมาดีๆ
ไม่ คือรองเท้าอ่ะมันไม่เป็นใจ อารมณ์เสียกับรองเท้า โอ้ย นี่จ้านี่จ้าเห็นบ่นี่จ้า นี่ หลายสี ตัวอ่อนปะ นี่อันนี้ขาว
มีหมูมาก็ มันนี่ก็บ่เว้าปานใดจ้ะ บ่ฮู้จะเว้าอีหยังสู่ฟัง
ขาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
เออขามันเล็ก
ขาอันนี้ขาน้อยมากตรงนั้นน่ะที่พี่เก็บอ่ะ
ต้องเก็บที่มันมีมอส ได้ยินเสียงมันรถก็วิ่งไหม
เหรอ
จุบตับจุบจับอยู่
นี่ สวัสดีจ้า เวลาเข้าปากเข้าเมืองเราเดินเข้าเยอะ เราไปทำความสะอาดที่หลัง เข้าไป
ไปจ้ะพี่น้อง เลือดหลายๆจ้ะ
วันนี้จะทำอะไรนะเมนู ว่ามีอะไรกินต้มแซ่บ ที่ต้มแซ่บใส่เห็ด
หลายแห้งจ้ะต้มแซ่บใส่เห็ดได้ไหม เห็ดดำนี่บ่ อุ้ย เห็ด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 เหลืองเห็ดเหลืองเห็ดเหลือง นี่แต่เห็ดพี่น้องเอ้ย ป้านี่ เห็ดเหลืองเห็ดดำจ้ะ
เขาก็ชันมากเลย
คุณข้างหน้าก็มีดอกงามๆจ้ะ ถ้าที่ลงไปเก็บนะขึ้นมาหาพี่ ว่าน้ำกลนจ้ะ ไปเลยไปเลยไปเลย กล่องไปซ้ายจ้ะเด้อ ฮะ อะไรนะพี่ ใช่ ป้าก้อยแกเก็บอะไรเนาะ เก็บอะไรป้าก้อย ป้าก้อยเก็บอะไร ไม่ป้าเก็บอะไร นี่จ้ะสวยๆ ปุ๊บ อยู่ตรงถนนเลย โอ้ย มัว ตกคอมเมนต์ แสงแดดส่อง ตาพี่น้องเนาะจ้ะ ว่าถ้ามันติดได้อันมากก็สิดีนะพี่น้องเนาะ ไอ้ ติดหน้าอกไหมจ้ะ ร่วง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  ร่วงร่วงมื่นมื่นมื่น จ้า ดอกเห็ดจ้ะ ดอกใหญ่แฮง พี่บา จ้ะไปต่อแล้วค่ะ นี่เก็บแป๊บเดียวจ้ะ เราจะไปแต่ไทยอีกแล้วพี่น้องตะกร้าที่2 EP 2จ้า เห็ดดำบ่ ไม่เห็นเด้ล่ะ โอ้ยอันนี้เละจ้ะ
เพราะว่า จะได้ทำคลิปเห็ดดำ
โอเค เออเดี๋ยวหนูจะพาไปตรงที่มีเห็ดดำ เดินลงไปข้างล่างมีมอสน่ะ เดินลงไปข้างล่างเผื่อมีมอสมันจะมีเห็ดดำอยู่ตรงนั้น
มีมอสอย่าง
นู่นตรงนู้นข้างล่าง ตรงที่มันอยู่กับมอสมันส่วนมากมันจะมีเห็ดดำ จ้ะ
มันเพิ่มลงไปข้างล่างเลยใช่ไหม
บอเดี๋ยวเราจะเดิน อันนี้ ใช่แล้วเราอยู่ท่านออกทางออกใช่ไหมนี่ เราอยู่ทางออกเป็นบอพี่ว่า เราอยู่ตรงทางออกใช่ไหมนี่ น่าจะใช่อยู่มั้ง
ข้างล่างอยู่ไหม
เออถ้านั้นก็ ลงไปนั่นแล้วก็ นี่บอเห็นบอแน่มึง ถ้ากันก็เดินเข้าไปอีกตรงฝั่งนู้นนะ
ให้มึง
แน่มึงดินมึง อะไร ร่วงนะ เดี๋ยวเขาไปล้างทำความสะอาดจิจ้ะ ตอนหนึ่งจ้ะ มันเยอะอยู่เดี๋ยวพี่วาแกอยากได้เห็ด ดำไปเห็ดคลิปนะจ๊ะ ที่ก็จะเอาเห็ดเหลืองก่อนเอาเห็ดเหลืองมันจะว่ายเร็วกว่าเห็ดดำจ้ะ เห็ดดำหนาหนาวหนาร้อนหนาหนาวมันก็สามารถเก็บได้ต่ออยู่จ้ะ เห็นบ่พี่วะ มาเห็นบ่ย่างไปอีกดู นี่จ้ะ เดินเข้าไปตรงนั้นแหละ เดินไปตรงนั้นแหละ เออ ไปจ้ะพี่น้อง เดินเข้าไปอีก พี่ว่าจะหาเห็ดดำอู้ล่วงล่วงล่วง
กระต่ายอยู่
จะเอาไว้หันแหละจ้ะ ขึ้นไปข้างบน นี่ไงพี่วา พี่วา มาเก็บเห็ดมันปูก่อน เห็ดมันปู มา งามๆเลยค่ะ นี่ งามดอกสวยอยู่ เดี๋ยวช่วยพี่ว่าหาเห็ดดำนั่นจ้ะ แกอยากจบคลิปเห็ดดำเฮาก็สิจบคลิปเห็ดมันปูนะจ๊ะเนาะ เนาะดอกสวย ว่าเห็ดดำมันจะอยู่แถวนี้แหละ เห็นปะ มามามา หลายหลายหลายโอ้ยขอโทษแล้วจ้ะพี่น้องเอ้ยเห็ด เทื่ออันกล่องมันสั่นเนาะจ้ะ พี่ว่า โอ้ย ดูพี่ว่า ป๊าด เต็มไปเลย เต็มไปเลยฮะ
เหนื่อยมาก เหนื่อยมาก
เหนื่อยใช่ไหมล่ะ
อันนี้ เห็ดน้องตรีหล่นใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ว้าย หิน
เดี๋ยวหนูเอาใส่ถุงละ
แม่นบ่เนี่ย
แม่น <laughs> หนูเอาใส่ถุงละ มันหล่นละ เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวตีเอาเห็ดใส่ถุงก่อนนะจ๊ะ พี่ว่าเก็บไปเร็ว
ป้าเห็ดเหลือง
นี่จ้ะ เอาถุงใส่ถุงก่อน โอ้ย เห็ดใส่ถุงก่อน นี่จ้า พออีกแล้ว นี่ค่ะ นอนนาพี่ว่าแล้วเก็บจ้ะ นี่ จ้ะ มาต่อกันเลยค่ะ เก็บเลยจ้ะพี่น้อง เอาทายใส่ถุงแล้วจ้ะ ใส่ถุงแล้ว โอ้ เละ เละเอา เลือกเอาเนาะจ้ะเนาะ ถ้าเละเฮาก็บ่เอาจ้ะ มันเละ อยากสิเละนะจักหน่อย เละ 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 หลายแฮงจ้ะ เก็บตรงนี้ก็จะจบคลิปนะจ๊ะ แล้วก็จะพากลับแล้ว อันนี้ก็สิเอาสองคลิปนะจ๊ะ ลมมันลมแล้วพี่น้องเอ้ย เสียง อันนี้เขาเจ้าหมาเห่า โอ้ อันนี้เสียค่ะ เสียแฮงพี่น้อง เสียดายเด้เนาะ เลือกเอาจ้ะ เสีย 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 ที่ก็เลือกเอาคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ ก็แล้วเก็บเห็ดแล้วนิ่มๆ ที่เก็บเห็ดกันแล้วเอาปวดๆ เลยจ้ะ สไตล์ไผสไตล์มันพี่น้อง เก็บเห็ดกะคือคนเก็บ พุ่นนะคะ ข้างในพุ่นงามๆ เราที่ไปเก็บก่อนจ้ะ เก็บตรงนี้แล้วก็จะไปเลย จบคลิปเลยค่ะ โห หลายคัก ก็สิบอกคำไหนสู่พี่น้องฟังเนาะจ้ะ มันหลายแฮง เอาได้คำเดียวสะออนจ้ะ เอาแค่เอาไปได้ค่ะ เก็บเอาแค่เอาออกไปจากป่าได้ แล้วมันสิหนักเจ้าของ เดี๋ยวก็ไปนั่งกินข้าวบ้านป้าก้อย แล้วก็ทำตัดขาเห็ด อัดคลิปไปนำจักหน่อยจ้ะ หิวข้าวบ่พี่ว่า หลายคัก นี่ค่ะ อยากจะเสียแล้ว เสียแล้ว มันเฒ่านั่นแหละ มันได้น้ำเนาะ จะได้คัก เอาบ่เอาจ้ะ มาแม่ มาเก็บนำกันเนี่ย แล้วพากันจบคลิป แล้วก็เฮาพยายามออกไป
มองนี่น่ะ มันมีแต่เห็ดอันนั้นมันขึ้นน้ำหลาย
จ้ะ อ๋อ ทางก็บ่ต้องเอา
เอาเก็บล่ะ
มาเก็บนำหนูนี่ แล้วก็จบคลิปเลย แล้วเฮาก็สิไป ลงไปเลย เนี่ย ได้เก็บจบคลิปอยู่ตรงนี้ มาพี่ว่ามา ย่างมา เอามันเต็มตะกร้าแล้วก็จบคลิป นี่ เอานี่ นี่ เอา จะเอาฝั่งนั้นเด้อ นี่ เอาฝั่งนี้ นี่
เนี่ย
อันนั้นมันเละ เอานี่
นี่
อันนั้นก็เอางามๆค่ะ เออ นั่นแหละ หยิบเอา แล้วก็เต็มตะกร้า เฮาก็จบ เฮาก็ออกไปเลย
มันก็ปล่อยละ
จ้ะ
ลูกดอกใหญ่ๆ
ดอกใหญ่ๆ
แต่มันช้ำนะ
แม่นมันได้น้ำจ้ะพี่น้องเดี๋ยวติ๊กก็จะจบคลิปอยู่นี่นะจ๊ะเนาะเดี๋ยวพอคลิปหน้านะคะอาจจะเฮ็ดคลิปตัดขาพี่น้องเบิ่งน้ำจักหน่อยนะจ๊ะเนาะเอาเมาเมอยหอยสังกันอีกรอบนึงนะจ๊ะคลิปนี้ติ๊กขอตัวลาไปก่อนนะคะติ๊กได้3ตะกร้าจ้ะตะกร้านี่เนาะเต็มๆพูนๆเลยจ้ะถ่ายใส่ถุงแล้ว
พี่ไม่ได้เอา
จ้ะ
อันถุงมาก็เลย
อ๋อเออแม่นอยู่
แค่ตะกร้านี่มันก็หนักอยู่แล้วนะ
แม่นจ้ะไปค่ะคลิปนี้ติ๊กฝากไว้แค่นี้นะจ๊ะเนาะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันให้คลิปให้เตรียมจ้าวันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะเฮ้ยแล้ว <laughs> ก็ว่าละเนาะ
ว่าแล้ว
เห็ดหนังไก่สีส้มจ้ะพี่น้อง ดอกมันก็จะบางๆแต่บ่หนา นี่จ้ะ
ลงค่ะลง
ลงลงลง
ลงเขา
จ้าพี่น้องที่จะตัดขาเห็ดก่อนอันรอบปากก่อนนะจ๊ะเนาะตัดขาเห็ดออกไปเลยจ้ะ เพราะเราเก็บเห็ดอยู่จ้ะ นะคะ ตัดขาเห็ดรอป้าเลย นี่ค่ะเก็บเห็ดออกจากป่าเห็ดหนังไก่ ขูดออกไปเลยจ้ะ
ป้าตีโต
ฮะ
มานี่เดี๋ยวพี่ถ่ายให้ ดีกว่า
จ้ะได้เลย จับเลย นั่งลง
เอากลับด้านได้ไหม กลับด้านได้ไหม
จ้ะ ปิดเลยเห็นปะ นั่นแหละ